สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ ตามที่เมื่อวานนี้เราคุยกันถึงภาพใหญ่ของระบบอาวุธแบบสละชีพได้ ที่เน้นผลิตเร็ว ราคาถูกเอ่อที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนสมการสงคราม แล้วก็ท้าทายการป้องกันประเทศทั่วโลกเลย วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างที่จับต้องได้กันมากขึ้นค่ะ กับขีปนาวุธร่อน Barracuda ห้าร้อย ที่ไต้หวันกำลังพัฒนาร่วมกับสหรัฐ เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับยุทธศาสตร์เม่นที่ได้ยินกันบ่อยๆ นี่แหละค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ฟัง โครงการนี้เอ่อมันน่าสนใจมากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องซื้ออาวุธเพิ่มธรรมดาธรรมดา แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ ทั้งในแนวคิดการป้องกันประเทศของไต้หวันเอง แล้วก็รูปแบบความร่วมมือกับสหรัฐด้วย คือเปลี่ยนจากเดิมที่เน้นซื้อของแพงๆไม่กี่ชิ้น มาเป็นการเน้นปริมาณที่มากพอ ในราคาที่จ่ายไหว เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่ไม่สมมาตร อย่างเช่นในช่องแคบไต้หวันนะครับ
อืม ฟังดูเป็นการปรับตัวที่น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาแกะกล่องโครงการนี้กันเลยดีกว่า ว่ามีที่มาที่ไปยังไง แล้วมีอะไรที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างคะ เริ่มต้นที่จุดกำเนิดก่อนเลยค่ะ โครงการนี้เป็นการจับมือกันระหว่างใครกับใครคะ ดูเหมือนจะไม่ใช่แบบเดิม
ครับ เป็นความร่วมมือที่เอ่อเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ระหว่างสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจงซาน หรือ เอ็น ซี เอส ไอ เอส ที ซึ่งก็เหมือนเป็นหน่วยงานวิจัยและพัฒนาอาวุธหลักของไต้หวันนั่นแหละครับ กับบริษัท Anduril Industries ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่กำลังมาแรงมากจากสหรัฐ ที่สำคัญคือนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่บริษัทอเมริกันจะเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตขีปนาวุธบนแผ่นดินไต้หวันเองเลย
ๆ โห ครั้งแรกที่ร่วมผลิตกันถึงในไต้หวันเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ขายหรือว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบที่เราเคยเห็น
ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แล้วเป้าหมายหลักๆของโครงการนี้คืออะไรคะ
เป้าหมายชัดเจน แล้วก็ท้าทายมากครับ มี สาม เรื่องหลักๆ เลย หนึ่ง คือต้นทุนต้องต่ำมาก ตั้งเป้าไว้ไม่เกินลูกละ หกจุดห้า ล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่ ก็ราวๆ สองแสน กว่าเหรียญสหรัฐ
สองแสนกว่าเหรียญต่อลูกเองเหรอคะ ถูกมากเลยนะสำหรับขีปนาวุธร่อน
ใช่ครับ ถูกมาก สอง คือผลิตจำนวนมากในประเทศ คือต้องการสร้างสายการผลิต ห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดในไต้หวันให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ผลิตเองทั้งหมดเลย
ครับ และ สาม คือกรอบเวลา คือต้องเร็ว คาดว่าจะใช้เวลาแค่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนในการสร้างห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็เริ่มผลิตจริงจังได้เลย หลังจากการทดสอบเสร็จสิ้น
ทั้งถูกทั้งผลิตในประเทศได้เยอะๆ แล้วยังต้องเร็วอีก ฟังดูทะเยอทะยานมากๆเลยค่ะ แล้วทำไมต้องเป็น Anduril ล่ะคะ บริษัทนี้มีอะไรพิเศษ ทำไมไต้หวันถึงเลือกจับมือกับสตาร์ทอัพแทนที่จะเป็นบริษัทอาวุธใหญ่ๆ เจ้าประจำคะ
คือ Anduril เนี่ยเขาไม่ได้เป็นบริษัทผลิตอาวุธแบบดั้งเดิมนะครับ พวกเขามาจากวัฒนธรรมแบบซิลิคอนวัลเลย์เลย เน้นเรื่อง เอ ไอ ระบบอัตโนมัติ การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่รวดเร็วมาก เหมือนเป็นผู้พลิกโฉมหรือ disruptor ในวงการนี้เลยก็ว่าได้ การเลือก Anduril เนี่ยก็เลยเป็นเหมือนทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อเลี่ยงปัญหาความล่าช้าของระบบการขายอาวุธแบบรัฐต่อรัฐ หรือ เอฟ เอ็ม เอส ที่ไต้หวันเจอปัญหาค้างส่งมอบอาวุธอยู่เยอะมากนะครับ มูลค่าตอนนี้ก็กว่า สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าการเลือก Anduril ก็เพื่อแก้ปัญหาเรื่องรออาวุธนานจากระบบเดิมด้วยส่วนหนึ่ง
ถูกต้องครับ แล้ว Anduril ก็พิสูจน์เรื่องความเร็วให้เห็นมาแล้ว อย่างเคสที่ส่งมอบโดรนอัลเทียสให้ไต้หวันได้ใน หก เดือน เพราะเขาผลิตรอล่วงหน้าเลย ยอมรับความเสี่ยงทางการเงินเอง
อ๋อ ไม่ต้องรอ เอฟ เอ็ม เอส อนุมัติทีละขั้น
ใช่ครับ ความร่วมมือนี้ก็เลยอาจจะเป็นต้นแบบของสิ่งที่เรียกว่า Friendshoring ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ คือใช้ฐานการผลิตที่แข็งแกร่งของไต้หวัน มาช่วยแก้ปัญหาคอขวดของสหรัฐเองด้วย ขณะที่ไต้หวันก็ได้อาวุธเร็วขึ้น win-win ทั้งคู่ครับ
เป็นโมเดลความร่วมมือที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ อาจจะเปลี่ยนวิธีที่ประเทศต่างๆ จัดหาอาวุธในอนาคตได้เลย ทีนี้มาดูตัวขีปนาวุธกันบ้างค่ะ Barracuda ห้าร้อย นี่มีความสามารถอะไรเด่น ๆ บ้างคะ
ตัวบาราคูด้าจริง ๆ มันเป็นตระกูลอากาศยานอัตโนมัติของ Anduril อยู่แล้วนะครับ ออกแบบมาให้ผลิตง่าย เยอะ และก็ราคาถูก สำหรับรุ่น ห้าร้อย ที่เอามาพัฒนานี้ เดิมทีออกแบบมายิงจากเครื่องบิน พิสัยก็ค่อนข้างไกลเกือบพันกิโลเมตร เก้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร บรรทุกหัวรบได้ประมาณ สี่สิบห้า กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต ความเร็วต่ำกว่าเสียง ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ มัค
แต่ที่ไต้หวันทำนี่ต่างออกไปใช่ไหมคะ ไม่ได้จะยิงจากเครื่องบิน
ใช่ครับ และนี่คือจุดสำคัญที่สุดเลย คือ เอ็น ซี เอส ที ไอ เอส ของไต้หวัน เขาเอาดีไซน์นี้มาดัดแปลง ให้สามารถยิงจากฐานยิงเคลื่อนที่ภาคพื้นดินที่ติดบนรถบรรทุกได้ เพื่อใช้โจมตีเรือรบโดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อ เปลี่ยนจากยิงจากฟ้ามาเป็นยิงจากรถบนพื้นแทน แบบนี้มันท้าทายทางเทคนิคไหมคะ แล้วทำไมถึงเลือกทางนี้
ก็มีความท้าทายนะครับ เช่นอาจจะต้องติดจรวดขับดันช่วยส่งหรือ booster ตอนยิงขึ้นจากพื้น แต่ข้อดีที่ได้กลับมามันมหาศาลเลย คือความอยู่รอดสูงขึ้นมาก ฐานยิงบนรถบรรทุกเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ กระจายกำลังได้ ซ่อนพรางง่าย ใช้กลยุทธ์ยิงแล้วหนีได้ดีกว่าเยอะ
อ๋อ ไม่เหมือนฐานทัพอากาศหรือเรือรบที่เป็นเป้านิ่งหรือเป้าใหญ่
ใช่ครับศัตรูหาเจอยากทำลายยากขึ้นเยอะ
เป็นการปรับใช้ที่ฉลาดมากเลยค่ะ ทำให้มันคล่องตัวเอาตัวรอดได้ดีขึ้น แล้วที่บอกว่ามันอัตโนมัติแล้วก็ทำงานเป็นฝูงได้ล่ะคะ อันนี้ดูเป็นจุดเด่นของ Anduril เลย มันหมายถึงยังไงคะ ขีปนาวุธมันคิดเองได้เลยเหรอ
มันขับเครื่องด้วยซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนครับ มี เอ ไอ ช่วยรู้จำเป้าหมาย แต่ที่สำคัญมาก ๆ คือ มันทำงานร่วมกันเป็นฝูงได้ คือขีปนาวุธหลาย ๆ ลูก มันสื่อสารประสานงานกันเองได้ โจมตีแบบอิ่มตัวหรือ saturation attack
โจมตีแบบอิ่มตัว
ครับ คือระดมยิงเข้าใส่จากหลายทิศทางพร้อม ๆ กันเยอะ ๆ จนระบบป้องกันของศัตรูรับมือไม่ไหวนะครับ
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวเลยนะคะ เหมือนใช้ปริมาณเข้าสู้
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจเลย คุณค่าของ Barracuda ห้าร้อย ไม่ได้อยู่ที่ตัวมันลูกเดียวเก่งแค่ไหน แต่อยู่ที่มวลอัตโนมัติและหลายทิศทาง ต้นทุนที่ต่ำมากๆ เนี่ย ราว สองแสน เหรียญทำให้ไต้หวันมีได้เป็นพันๆ ลูก เทียบกับเซียงฟงทรีสามที่แพงและมีจำกัดอาจจะแค่หลักร้อย
ต่างกันเยอะมากเลย
ใช่ครับ แนวคิดคือใช้ฝูงบาราคูด้าราคาถูกเนี่ย ไปบั่นทอนระบบป้องกันของกองเรือจีนก่อน บังคับให้เขาใช้จรวดสกัดกั้นแพงๆ มายิงทิ้ง พอยิงจนระบบป้องกันเริ่มล้า หรือรับไม่ไหว ก็เปิดช่องให้ขีปนาวุธที่แรงกว่าอย่างเซียงฟงทรีสามเข้าไปโจมตีเป้าหมายสำคัญได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือภาพของยุทธศาสตร์เม่นที่ชัดเจนขึ้นเลย คือทำให้การโจมตีไต้หวันมันยากแล้วก็แพงมากๆจนไม่คุ้ม
ใช่ครับ คือสร้างสภาวะที่เรียกว่า Hellscape หรือนรกบนดินสำหรับฝ่ายตรงข้ามที่คิดจะบุก ทำให้ต้นทุน ความเสี่ยงมันสูงจนรับไม่ได้ เปลี่ยนเกาะไต้หวันทั้งเกาะให้เหมือนเรือบรรทุกเครื่องบินที่จมไม่ได้นะครับ
อืม กระจายอาวุธไปทั่วเกาะเลย
ประมาณนั้นครับทำให้การโจมตีมันยากมาก
ฟังดูเป็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แต่กลับมาที่ประเด็นสำคัญอีกเรื่อง คือเป้าหมายผลิตเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ในไต้หวัน อันนี้ฟังดูดีมากๆ แต่ทำได้จริงแค่ไหนคะ
อันนี้คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ ประธาน เอ็น ซี เอส ไอ เอส ที เองก็ย้ำว่าจำเป็นมาก เพราะถ้าโดนปิดล้อม ไต้หวันไม่เหมือนยูเครนที่ยังรับของทางบกได้ ความสามารถในการฟื้นตัวทั้งหมดต้องสร้างบนเกาะนี้ แต่ข้อมูลตอนนี้ก็ชี้ว่าชิ้นส่วนขีปนาวุธของไต้หวันกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังต้องนำเข้าอยู่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เยอะมาก แล้วชิ้นส่วนหลักๆ ที่ว่าต้องนำเข้าคืออะไรบ้าง ทำไมผลิตเองยากคะ
ส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนไฮเทคครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตที่ใช้ขับเคลื่อน แล้วก็พวกระบบนำวิถีกับ จี พี เอส ความแม่นยำสูง การพัฒนาผลิตของพวกนี้ในประเทศ โดยเฉพาะเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเล็กๆ เนี่ย มันยากมากครับ มีไม่กี่เจ้าในโลกที่ทำได้ครบวงจร ต้องใช้ความรู้เทคโนโลยีเยอะมาก เอ็น ซี เอส ไอ เอส ก็เคยพยายามทำเครื่องยนต์สำหรับ เอฟ ซี เค วัน มาแล้ว ก็รู้ว่ามันซับซ้อนแค่ไหน
หมายความว่าถ้าแก้ปมเรื่องนี้ไม่ได้ เป้าหมายหลักเรื่องพึ่งพาตนเองในสงครามก็อาจจะไม่สำเร็จ
ใช่ครับ ความเสี่ยงใหญ่สุดอาจไม่ใช่ตัวขีปนาวุธมันดีหรือไม่ดี แต่อยู่ที่ขีดความสามารถทางอุตสาหกรรมนี้แหละ ถ้าสร้างห่วงโซ่อุปทานในประเทศที่มั่นคงไม่ได้ โดยเฉพาะการหาแหล่งผลิตเครื่องยนต์ ระบบนำวิถี ที่ไม่พึ่งพาชิ้นส่วนจากจีน หรือเรดฟรีได้จริง เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เรื่องพึ่งพาตนเองก็จะ เอ่อ ถูกบั่นทอนไปเยอะ การพัฒนาห่วงโซ่อุปทานนี่แหละครับ เลยกลายเป็นจุดศูนย์ถ่วงที่แท้จริงของโครงการนี้
เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นเรื่องความยั่งยืนระยะยาวจริง ๆ แล้วทางจีนเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ท่าทีทางการการของปักกิ่งก็คือพยายามลดทอนความสำคัญทางทหารลงไป อ้างว่าเทคโนโลยีตัวเองเหนือกว่า แล้วก็ประณามว่าเป็นการยั่วยุ ละเมิดหลักการจีนเดียวตามปกติครับ
นั่นคือสิ่งที่เขาพูดออกมา แต่ลึกๆ แล้วนักวิเคราะห์มองว่าจีนกังวลเรื่องอะไรกันแน่คะ ใช่แค่ตัวบาราคูด้าหรือมันมีอะไรมากกว่านั้น
มีการวิเคราะห์กันว่าความกังวลจริง ๆ อาจไม่ใช่ตัวขีปนาวุธโดยตรง แต่คือแบบอย่างของการผลิตร่วมแบบนี้ครับ การที่บริษัทสหรัฐเข้ามาร่วมผลิตอาวุธบนเกาะไต้หวันโดยตรงเนี่ย มันอาจกลายเป็นเรื่องปกติ ซึ่งยกระดับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงไปอีกขั้น และที่สำคัญคือมันกัดกร่อนประสิทธิภาพของยุทธศาสตร์การปิดล้อมที่จีนอาจจะใช้ในอนาคต
อ๋อ คือถ้าไต้หวันผลิตอาวุธเองได้ แม้จะถูกปิดล้อม อันนี้น่ากังวลกว่า
ใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่จีนกังวลที่สุด
เข้าใจแล้วค่ะ คือกลัวโมเดลนี้ที่อาจจะถูกใช้กับอาวุธอื่น ๆ อีกในอนาคต
นอกจากเรื่องห่วงโซ่อุปทานกับปฏิกิริยาจากจีน มีความท้าทายอื่นอีกไหมครับ ก็ยังมีความเสี่ยงทางเทคนิคอยู่บ้างครับ เรื่องการดัดแปลงขีปนาวุธ การบูรณาการซอฟต์แวร์เข้ากับระบบบัญชาการเดิมของไต้หวัน แล้วก็แน่นอนข้อจำกัดด้านงบประมาณ แม้ไต้หวันจะเพิ่มงบกลาโหม แต่โครงการใหญ่แบบนี้ก็ใช้เงินเยอะมากครับ
ฟังดูแล้วโครงการ Barracuda ห้าร้อย นี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ มันสะท้อนการปรับตัวครั้งใหญ่ของไต้หวัน ไปสู่การป้องกันแบบอสมมาตร ใช้เทคโนโลยีใหม่ รูปแบบความร่วมมือใหม่ เพื่อรับมือความท้าทายใหญ่ด้านความมั่นคง มันมีศักยภาพเปลี่ยนเกมได้ แต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทายทางอุตสาหกรรมที่ต้องฝ่าฟันไปให้ได้จริง ๆ
ใช่เลยครับ ความสำเร็จของโครงการนี้จึงไม่ได้วัดกันแค่ว่าขีปนาวุธยิงได้ไกลแค่ไหน หรือแม่นแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าไต้หวันจะสามารถสร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่พึ่งพาตนเองได้จริง ๆ หรือไม่ โดยเฉพาะส่วนที่ยากที่สุด อย่างเครื่องยนต์กับระบบนำวิถี ซึ่งเป็นหัวใจของความยั่งยืนในระยะยาวเลยครับ
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากๆ ว่าการผสมผสานนวัตกรรมจากข้างนอก กับความสามารถในการผลิตภายในให้ยั่งยืนเนี่ย มันจะกลายเป็นกุญแจสำคัญของการป้องกันประเทศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้จริง ๆ หรือเปล่า Barracuda ห้าร้อย อาจจะเป็นบททดสอบสำคัญบทหนึ่งที่กำลังจะให้คำตอบเหล่านี้เรื่องนี้ครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการเจาะลึกที่เข้มข้นนี้นะคะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ